สวัสดีจ้าช่องบ้านสวนลุงมนนะจ้าวันนี้พามาทำต้มปลานิลจ้าพี่น้องปลานิลซื้อมาแต่ตลาดจ้าบ่แม่นปลานิลเจ้าของบัดนี้ซื้อมาแล้วก็ให้เขาซับมาพร้อมเลยจ้าสดๆใหม่ๆเลยจ้า ก็มาเตรียมน้ำต้มเครื่องต้มกันเลยจ้าอันนี้ก็จะใส่มาเลยนะจ๊ะให้พี่น้องได้เห็นได้ดูได้นี่ก็คือจะมีตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าพริกกระเทียมหอม แล้วก็จะมีมะเขือเทศจ้ะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากจ้ะก็มีเกลือชูรสน้ำปลานี่แหละจ้ะนี่พอน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเนาะ การใส่ปลาเราก็วางไว้เลยแล้วก็บ่ทันต้องคนเด้อจ้ะพี่น้องมันจะได้บ่คาวนะจ๊ะ รอจักหน่อยนึง ตอนนี้บรรยากาศอยู่หลังบ้านจ้ะก็ ทำกับข้าวกับน้ำอยู่หลังบ้านอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ มีปลามีหอยมีทุกอย่าง <laughs> นะจ๊ะฝนก็ตก วันนี้ก็ มาทำต้มปลาจ้ะ ต้มปลานิล ต้มปลานิลนะจ๊ะสูตรแบบบ้านๆของเรานั่นเอง เราเดี๋ยวจะใช้ความเปรี้ยวจากยอดติ้วจ้ะยอดติ้วอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ นั่นจ้ะพี่น้อง ยอดติ้วอยู่นู่นจ้ะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บ นี่จ้ายอดติ้ว เอาไว้ใส่ต้มปลาจ้า ระหว่างนี้เรารอเดือดนะจ้าพี่น้องกัน ออกกำลังกายรอไป <laughs> นั่งรอจ้า มีใบแมงลักนะจ๊ะ ลุงมนเก็บไข่ตอนเช้า แล้วก็เอาใส่ใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็น แล้วก็มีใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพานี่แม่ปลูกมาจากบ้าน ใส่สองใบใส่สองอย่างเลยจ้ะ ได้กลิ่นมันด้วยพอดี อันนี้ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว แล้วก็ จะใส่ทั้งสองอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยว เดือดแล้วจ้าเดือดแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไง แล้ว ใส่ใบลงไปจ้ะ ใบผักลงไปเลย ใบคิ้วลงไป เห็นไหมจ้ะคนได้จ้ะไปเลย ปิดหม้ออีกจัก น้อยจ้ะ ตอนนี้จะสังเกตว่าควันมันเริ่ม ออกมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ กลิ่นหอม เริ่มโชยออกมาแล้ว น้ำปรุงน้ำแกงแล้วก็บวกด้วยพวก ใบผักอะไรเนี่ยอาจจะเข้ากันแล้วนะพี่น้องเห็นป่ะจ๊ะ เดือดปุดๆเลยเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะใกล้ๆเลยจ้า ใช่ไหม น่ากินไหมจ๊ะต้มปลาจ้ะ กำลังเดือดเลยจ้า แค่นี้แล้วก็ตัก เสิร์ฟพร้อมทานทานได้กินได้เลยนะจ๊ะ ต้มปลาสุกๆแล้วเนื้อเข้ากันแล้วน้ำเริ่มนัวแล้วจ้ะ พอใส่ใบผักลงไปก็สีนัวเลยจ้ะพอเดือดแล้วไปกินข้าวกันนะจ้าต้มปลาจ้า เสร็จแล้วจ้าต้มปลานิล สูตรของบ้านสวนลุงมนจ้าใส่วัตถุดิบตามที่มีกับบ้านเราจ้ะ ต้มปลานิลต้มปลานิล ต้มปลานิลจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ ก็ลองไปทำกินดูกันนะจ้าสูตรต้มปลานิลง่ายๆจากครัวสวนลุงมนจ้า แซ่บ อืมมัน